สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟสบุ๊ค ทุกๆท่านครับผม ครับ วันนี้เรามาดูข้อมูลนะของ2ตัวล่างตรงกันเลยนะครับนะก็จะเป็นข้อมูล สูตรหลัก10ล่างนะครับแล้วก็สูตร ของหลักหน่วยล่างแบบ5ตัว2สูตรนะครับ วันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเพราะว่า งวดที่แล้วนะครับ2สูตรนี้นะครับสลับตำแหน่งกันมานะครับโดย หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยไปโผล่อยู่ในสูตรหลัก10นะครับแล้วก็หลัก10นั้นมาอยู่ในสูตรหลักหน่วยนะครับดังนั้น2ตัวล่างงวดที่แล้ว เราก็พลาดไปนะครับ ดังนั้นงวดนี้ก็ไปคัดสูตรที่ยังเดินอยู่นะครับ ก็นำเอามาเป็นข้อมูลนะและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่จะได้นำเอา ข้อมูลนะครับไปวิเคราะห์พิจารณา เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปหาเลือกซื้อรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะ ก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลนั้น เป็นเพียงการบวกกันของตัวเลขนะครับจากสถิติผลการออกของรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับของงวดที่ผ่านมา ดังนั้นข้อมูลนะครับจึงเป็นเพียงการคาดคะเนและก็คาดเดาเท่านั้นนะครับก็ขอให้ทุกๆท่าน ใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมนะครับและก็เลือกตัดสินใจนะในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวท่านเองนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับงวดนี้ จะเป็นนะครับ2ตัวล่างนะตามเดิมนะครับ วันนี้วันที่1กรกฎาคมนะครับปี 2567 ก็จะมี สูตรนะครับหลัก10แล้วก็หลักหน่วยล่างนะ ก็เอาประกบพบชนกันเหมือนสูตรที่ผ่านมาเลยนะครับ คัดมา2สูตรนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับอ่ะ ขออนุญาตเขียนด้านใหม่แล้วกันนะครับ ผลรางวัลที่1นะครับ518504 2ตัวล่าง31นะครับ เลขหน้าครั้งที่1 428ครั้งที่2 016เลขท้ายครั้งที่1 447ครั้งที่2 426เรามาดูตำแหน่งของ หลักสิบกันนะครับ หลักสิบล่างนะครับตำแหน่งบวกใช้หลักแสน1ครั้งนะครับหลักร้อยบน1ครั้ง หลักสิบล่าง1ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้ง ตำแหน่งบวกของ หลักสิบล่างมีเท่านี้นะครับ7บวกกัน2ครั้งได้14ผลบวกของหลักสิบล่างนะครับ5บวก5ได้10 10บวก3ได้13 13บวก4ได้17 17บวก4ได้เท่ากับ21ได้1นะครับ บวก1คงที่ได้2บวก1คงที่ได้3บวก1คงที่ได้4ตัวสุดท้าย4บวกด้วย2คงที่ได้6นะครับก็จะได้หลัก10 1 2 3 4 6นะครับหลัก10ล่าง เป็นสูตรที่มีสถิติเดินดีนะครับ นะครับ สถิติการเดินของสูตร1 2 3 4 5นะครับ5งวดรวดที่ผ่านมานะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ โอ้โอ้โอ้ สถิติการเดิน ไม่โฟกัสเลยนะครับ นะครับสูตรเดิน5งวดแล้วกันนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ1 2 3 4 5นะครับสูตรเดินมาแล้ว5งวด รวมทั้ง หลัก หน่วยล่างด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรหลักหน่วยกันเลยนะครับ ตำแหน่งบวกของสูตรหลักหน่วยนะครับจะใช้หลักหมื่นนะ1ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่2 3ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย1คงที่นะครับ 2บวกกัน3ครั้งได้6ผลบวก1บวก0ได้1 1บวก6ได้7 7บวก6ได้13 13บวก1ได้เท่ากับ14นะครับ จากนั้นบวก1คงที่ได้5บวก1คงที่ได้6บวก1คงที่ได้7ตัวสุดท้ายบวกด้วย2คงที่ได้9นะครับก็จะได้10หน่วยล่างเรียบร้อยนะครับจับชุด2ตัวล่างชุดเต็มกันได้เลยนะครับก็จะมี2ตัวล่างตรงนะครับงวดนี้เป็น14นะครับ15 16 17 19ต่อมา2นะครับ24 25 26 27 29 34 35 36 37 39นะครับแล้วก็4 44 45 46 47 49ที่เหลือก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับนะ ชุดสุดท้ายก็คือ6 6 4 6 5 6 6 6 7และก็69นะครับก็เป็นชุดเต็มนะครับ ชุดเต็มของชุด2ตัว ล่างตรงนะครับเป็นสูตรที่ มีสถิตินะครับการเดินมาของสูตรนั้น5งวดนะทั้ง2สูตรเลยนะครับทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ รู้สึกกล้องจะไม่โฟกัสนะครับขออภัยเพื่อนทุกท่านด้วยนะ กล้องไม่โฟกัสนะครับ สูตรที่ผมจะให้เพื่อนๆดูเลยนะครับนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับนะ ก็ดูแบบลางๆกันไปนะครับ สูตรนั้นเดิน 1 2 3 4 5 นะครับ สูตรนั้นเดิน 5 งวดนะครับ ทั้ง 2 สูตรนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ ชุดเต็ม 2 ตัว ล่างตรงนะครับ ก็นำมาเป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านได้นำเอาข้อมูลไปคิดวิเคราะห์พิจารณากันล่วงหน้านะครับ ก่อนที่แอดจะสรุปให้เพื่อนๆสมาชิกกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับชุด 2 ตัวล่างตรง ชุดเต็ม 25 ชุดตรงๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ